โบลุโตกาลูจินวะเซนโกเฮคุจูเนะสมุเตจิปุราลามะเดโฮเดนิเซโนจิไดคาระอายุทยาเอโฮเองะโนทาเมะคิมาชิตะโซเลคาระคีย e มุโนเซโยโตโนไคโคคังเคงะมาจิมาลิม no ัตกะ โคชิคิเดคิเดวะนะคุอิโรอิโรนะโจโฮโวจูจูชิตาลิจินเซโกโรโอคังตาลิยูโคคังเคโตโตะโนบุงคุเคชิยะนิโฮโกคุซาเลเตอิมาชิตะโตเลคาราเซนโกเฮคุจูโรคุเนง โมเลโตคาเลโตคุชิโดยูอารูติคิรูโฮกาอายุทยาอิคิทิโกชิกิทิคิเทคินะไกโกเคนเคียวโอจิโอโอคโหนยูโยจิจุนยัคฮ นีเซว่าโบเลโตกาเลจินงาจิโยชินิคิริสุโตเคียวโนบุเคียวโวสุรุโคโตโวเคียวชิมาชิตะอายุทยานะฮิโดฮิโดงะเคียวมิโอะโมอเตอิตามโนวะโบเลโตคาเลจินโนอุคิเดตโซเลวะอายุทยานี้ อุลาเลลุปิสตโตเลเดตจูยะคูนิโยริโบเลโตคาเลจินโนยะคูวาลิวะตากาไคโนเซโบโตสุรุโคโตเดตโดคูนิเซนโกเฮคูยงจูนเนงสมุตเตจิปุลาละใจายะละใจายะละโตโอวะโคเซกินิ มุคุยลุดาเมโโเลโตคาเลนจินมาจิโนโยนะบาสทเทงมูระทเทงเซเซมูปะโลมูมูระโนโดจิโอมาโอคุจิมาชิตะนาโอเซนคิวเฮกุหับ จูโกเนนิบาเลโตคาเลโนคุคาเลโนคุเลเบียงไซตันโตเคจูสึอเคอคุโกโคฟุเคจูสึอโชไดอิจิวะหักคุสึ 上茶をいひるさ、十五メトレートルの中さ、四十五メトレカカートルの高市海の味噌の構想をはすほりしました。 โซโนนาขานิวาสุอุให้สุเฮคิโซโนเฮยะมิเสโอโอโคนาอุบาเลฮอกุชิโนเฮยะโตโอโมวาเลรุอิโรอิโรนาเฮยะงะอาลิมาชิตะโซโนอุเอ สารานิทาคาชิคายโนใหฟูนิชูโกสุคายคุนิเฮคุไดวะสุโฮริสะเลเตมัตทาคาชิคายโนนาขานิอาลุโฮจิโตโอโมอวาเลเตอิมัตคูราสุฮิงยะ เก่งขะยะสูให้สุเอขิโซยะเจวังโนหะเองนะโตโมโอโอคุหาซื้อโหลินิขีลิสุโตเคียวโนชิมบุเลเดอาลุจู จิคังเดตโสโนนาขานิวะคุลาซูโนจูจิคายะโซโเคโนจูจิคายะเซโตโนจูจิคา,านะโดคะอาลิมัตมะดาดะขีลิสึโตโนจูจิคะยะอิเอซึขีลิสึโตโอ ไดทะเซโหมาลีอะโซโนจอดโกคุยะไออัลิมัส